ตรงนี้นะคะเหมือนน้องเขากำลังจะออกดอกนะคะ ต้นที่เราปลูกไว้นะคะ ที่ลงคลิปปลูกไว้ตอนนั้น ตอนนี้งามแล้วค่ะ อันนี้เป็นกระถางไซส์ ตัวนี้น่าจะเป็นไซส์หกนิ้วนะคะ ไม่ใหญ่มาก เราใช้ดินปลูกของเรานะคะ งามมากเลย ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ยูกินะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่ขาวนะคะ ตัวนี้ ที่ลงคลิปไว้คราวที่แล้วนะคะ ลงคลิปการปลูกไว้ ตอนนี้นางงามมาก พร้อมที่จะออกช่อดอกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ในส่วนตรงนี้น่าจะใกล้ออกดอกละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่ขาว เดี๋ยวจะพาไปดูโรบิรูบี้เจมกัน ตัวนี้เป็นรูบี้เจมนะคะ ใบใหญ่มากนะคะ ตรงนี้เราใช้ขุยมะพร้าวนะคะ ใช้ขุยมะพร้าว โอ้โห เสียงดังมากไก่ของเรา นางตื่น นางตื่น ตัวนี้เป็นขุยมะพร้าวนะคะ ใช้ ใช้กบตรงโคนเขาจะได้สดชื่นค่ะ เห็นไหมคะ ต้นเขาสดชื่นมาก ใบใหญ่ด้วย เดี๋ยวคงจะใกล้จะออกดอกเหมือนกันนะคะ ต้องปลูกหนึ่งต้นต่อหนึ่งถุงหรือหนึ่งกระถางนะคะ ถ้าเกิดมีหลายๆต้นเราต้องถอนออกนะคะ ต้องให้หนึ่งต้นเท่านั้น ถ้าเกิดเยอะเนี่ยคือเขาจะไม่ออกลูกนะคะ ให้เรากินนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อไป เดี๋ยวจะพาไปดูโชกุน มาถึงแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นโชกุนนะคะ โชกุน เพิ่งจะลงนะคะ อันนี้ยังไม่ถึงเดือนเลย ต้นยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ ใกล้ๆกันเป็นโตชิโอโนเมะ ตัวนี้ ของเราจะปลูกทั้งในถุงแล้วก็ในกระถางนะคะ ตัวใกล้ๆกันตัวนี้จะเป็นพันธุ์พายเบอรี่นะคะ เป็นสตรอเบอรี่ขาวเหมือนกัน โตชิโอโนเมะสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เป็นกระถางไซส์ยาวนะคะ ที่เราปลูกไว้ อันนี้ก็โตชิโอโนเมะนะคะ สายพันธุ์ญี่ปุ่นลูกสีแดงนะคะ ส่วนใกล้ๆกันตัวนี้จะเป็นสายพันธุ์โตคุงนะคะ